ดุจสวรรค์สรรมาประดับสยาม ให้โลกซึ้งตรึงพระนามทุกแหล่งหล้า ให้ราษฎร์รักภักดีเหนือชีวา ด้วยน้ำพระทัยพระเมตตากระจ่างใจ กระจ่างใจกระจ่างไทยในทุกทิศ พระราชกิจอเนกอนันต์นั้นยิ่งใหญ่ เทิดพระราชจริยวัตรพิพัฒน์ไกล น้อมดวงใจน้อมศรัทธาถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท Denver Entertainment TV จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับทุกวันเสาร์ 9:25 แบบนี้พบกับรายการยอดเชฟไทยครับเราเรียกว่าเข้าสู่เดือนแห่งวันแม่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมก็เลยเตรียมเมนูสำหรับวันแม่มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับเป็นเมนูที่รสชาติจัดจ้านหน่อยแต่ว่าท่านผู้ชมครับจะได้ถึงเรื่องสุขภาพจริงๆผมเตรียมเมนูแรกครับเป็นส้มตำกระท้อนซึ่งแน่นอนครับเป็นผลไม้แล้วก็มีความจัดจ้านในความเป็นไทยยังสื่อถึงอาหารไทยแล้วมีผลไม้แล้วก็สุขภาพด้วยท่านผู้ชมครับส่วนเมนูที่2จะเป็นน้ำพริกไข่เค็มซึ่งจะมีผักแหนมเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็น้ำพริกไข่เค็มก็สุขภาพจริงๆสำหรับเดือนแห่งวันแม่แบบนี้ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับเมื่อมาในสวนผมแบบนี้แล้วเดือนแห่งวันแม่แบบนี้พลาดไม่ได้ครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูต้นกล้าของผมนี่ผมตกกล้าไว้แล้วซึ่งทุกๆปีนะครับปีละหนคือเดือนแม่เนี่ยผมก็จะปลูกข้าวแล้วก็จะไปเกี่ยวเดือนพ่อเพราะนั้นผมตกกล้าเรียบร้อยอีกสัก3 สัปดาห์ผมก็จะเอากล้าพวกนี้ไปดำที่นาแล้วก็จะได้ต้นข้าวแล้วเก็บรวงกันเดือนธันวาครับเอาละครับท่านผู้ชมครับทั้ง2เมนูเรียกว่าเตรียมไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วแต่ตอนนี้เราไปเก็บพริกกันก่อนครับเพื่อที่จะไปทำส้มตำกระท้อนกันครับตามผมมาเลยครับ เข้ามาในสวนเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ อ่ะ เจอเอาพริกแล้วครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกเด็ดพริกต้องเด็ดทั้งโคนอย่างนี้สีแดงๆนี่กำลังหอมเลยครับเรามาทำส้มตำกระท้อนกันครับสำหรับวันแม่ แบบนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับได้แล้วเรียบร้อยนี่เม็ดตึงๆสีแดงแบบนี้เดี๋ยวทำส้มตำกระท้อนกันครับ เราจะมาทำส้มตำกระท้อนกันเพราะนั้นเราก็ต้องมาดูกระท้อนกันนี่ผมเคยคุยเรื่องกระท้อนไปบ้างแล้วนะครับในรายการช่วงที่ผ่านมาแล้วกระท้อนที่คุยเนี่ยก็คือไปเด็ดกระท้อนปุยฝ้ายจากที่บ้านมาเลยแล้วตอนนี้เป็นหน้ากระท้อนอยู่นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับเวลาเลือกซื้อกระท้อนถ้าสมมุติไปซื้อกระท้อนที่ตลาดให้เก็บขั้วแบบนี้ไว้ก่อนนะครับสีเหลืองแบบนี้แต่ขอห้ามก็คือว่าไม่กดและยวบแล้วนิ่มลงไปไม่ได้กดแล้วยังสู้มืออยู่ นะครับแล้วก็เก็บขั้วไว้ และจะดูที่ขั้วก็ได้ครับ เวลาเด็ดเนี่ยขั้วจะมีแบบติดเขียวบ้าง หรือเป็นน้ำตาลสดบ้างอย่างนี้ก็ยังใช้ได้ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเก็บเอาไว้แล้วเนี่ยขั้วถ้าเด็ดจากต้นมาสักระดับ 2-3 วันเนี่ยขั้วเนี่ยก็จะหลุด แล้วก็จะเป็นกระท้อนที่นุ่มๆบีบไปแล้วนุ่มๆเนี่ยอันนั้นเอาไปแกงดีกว่า ไม่ต้องตำส้มตำครับส้มตำเอาห่ามๆหน่อยอย่างนี้ ถ้าจะเก็บเอาไว้เก็บทั้งจุกทั้งขั้วแบบนี้ไว้ก่อนนะครับเรียกว่าเอาไว้นอกเนี่ยไม่นอกบ้านอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาไว้ในตู้เย็นเก็บแบบนี้เอาไว้ พอได้ 2-3 วันมันก็จะฉ่ำลงไปเรื่อยๆนะครับจะงอมลงไปเรื่อยๆ ก็เหมาะสำหรับทำแกงครับพอเวลาเขางอมเนี่ยมันจะอมหวานมากกว่าอมเปรี้ยวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นปุยฝ้ายเนี่ยก็จะซับน้ำแกงอย่างดีเลย แต่ว่าน้ำส้มตำที่จะมาทำอันนี้แหละมันจะเข้าไปในกระท้อนที่เราสับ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 เนี่ยครับแล้วก็ฝานฝานฝานเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเนี่ยแหละจะอร่อยมากทีเดียวเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับนอกจากมีกระท้อนที่เป็นเมนหรือเป็นหัวใจของเราแล้วเนี่ยเรามีถั่วฝักยาวแล้วก็จะมีมะเขือสีดา เราเรียกว่ามะเขือสีดาเพราะว่านี่คือโบราณเลยนะครับส้มตำเนี่ยใช้มะเขือนี้เป็นมะเขือที่เหมาะกับส้มตำที่สุด ไม่น่าที่จะใช้มะเขือเทศเชอรี่แบบนั้นน่ะมันจะหวานมากกว่าสีดาเราจะหวานอมเปรี้ยว แล้วก็จะเหมาะสำหรับทำส้มตำจริงๆสีดาแบบนี้ถ้ามาแล้วติดขั้วได้ก็ดีก็คือใหม่เอี่ยมเลย เลือกมะเขือให้มีจุกเนี่ยอันนี้เป็น basic เลือกทุกมะเขือเป็นมะเขือที่มีจุกเนี่ยจะเป็นมะเขือใหม่ แล้วก่อนที่จุกจะร่วงเนี่ยจุกจะต้องเหี่ยวไปเรื่อยๆก่อน แล้วถึงเขาจะร่วงลงหรือหลุดจากตัวลูกมะเขือนะครับ แต่เวลาเรามันหลุดไปแล้วเนี่ย ไม่ถือว่ามันจะเสียนะครับ เพราะดูจุกตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะถึงขั้วมันหลุดแล้วตรงนี้ยังไม่ช้ำแล้วก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าต้องดูผิวให้เขาเรียบไม่ช้ำสีสดเสมอกันแบบนี้ ถ้าสมมุติเราได้สีแบบนี้เนี่ยมะเขือก็จะพอเก็บนานวันขึ้นมะเขือก็จะมีสีแดงล้ำมาเรื่อยๆ จนแดงทั้งลูก แล้วก็ช้ำเขาเรียกว่าเกินที่จะมาตำส้มตำนะครับ เราก็เลือกที่จะตำส้มตำก็เลือกให้เขาเป็นสีที่มีข้างล่างยังขาวอยู่หน่อยๆ เห็นไหมฮะข้างบนแดงแบบนี้เหมาะที่สุดสำหรับตำส้มตำครับ แต่ว่าท่านผู้ชมครับ เราจะเลือกมะเขือใหญ่คือมะเขือท้อเห็นไหมฮะมะเขือสีดา แล้วก็มะเขือเชอรี่เนี่ยมะเขือเชอรี่น่าจะเหมาะกับการที่ทำตกแต่งเรียกว่าทานดิบได้ก็เหมือนกัน แต่ว่าไม่น่าที่จะเหมาะกับส้มตำเพราะส้มตำถ้าเรามีมะเขือสีดาแบบนี้แล้วดีสุดสำหรับส้มตำครับ แต่ถ้ามะเขือสีดาผสมเชอรี่เนี่ยหรือผสมท้อเนี่ยเรามาทำน้ำพริกอ่องอย่างเงี้ยให้หนักมาทางสีดา เพราะว่าสีดานี่จะหอมกว่า แต่ถ้าสมมุติมาท้อลูกใหญ่เอาไว้ใส่สลัด เป็นแหนมนะครับข้าวผัดอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นของแหนมนี่ก็อร่อยหรือเชอรี่แหนมก็อร่อยแต่มะเขือสีดาแหนมไม่อร่อยครับอยู่ในส้มตำอยู่ในน้ำพริกอ่องอยู่ในขนมจีนน้ำเงี้ยวอย่างนี้มะเขือสีดานี่สุดยอดเลยครับอร่อยสุดเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะปอกกระท้อนแล้วแช่กับน้ำเกลือนะครับก่อนที่จะเรามาสับแล้วก็ทำส้มตำกันเดี๋ยวตามมาดูครับสักครู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมปอก นี่น้ำเกลือผมนะครับ ผมผสมน้ำเกลือผมไปแล้วนะ แล้วก็ปอกบางๆนิดหน่อยเพราะเราต้องการเนื้อเขานะครับ ไม่ใช่ต้องการเม็ดต้องการเนื้อเขา มันปอกแบบนี้ ก็จะล้างซะหน่อย แล้วเราก็แช่ไว้อย่างนี้พอโดนน้ำเกลือก็จะไม่ดำนะครับเดี๋ยวเราก็มาสับ กระท้อนเราปอกแล้วแช่น้ำเกลือไว้แล้วผมเอา นี่กุ้งแห้งเวลาเราซื้อมาจากตลาดเนี่ยเขาก็จะ สุกแล้วครับแล้วตากแดดแล้วแต่ว่าเก็บไว้นานเราก็เอามาคั่วเพื่อให้ผ่านความร้อนอีกรอบหนึ่งครับมั่นใจว่าส้มตำเราต้องไม่ท้องเสียเพราะฉะนั้นกุ้งอันนี้จะต้องผ่านความร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันในกระทะแต่ว่าคั่วในกระทะให้หอมเลยครับ เราเลือกที่จะใช้กุ้งแห้งที่เป็นตัวเล็กแบบนี้เพราะว่าผมอยากจะให้อยู่ในครกเนี่ยเวลาเราตำเนี่ยกุ้งแห้งนี้ไม่ต้องไปตำนะครับเดี๋ยวเราคลุกอยู่ข้างนอกเพราะว่าถ้าเป็นกุ้งแห้งตัวที่เป็นแข็งๆกว่านี้เนี่ยเราต้องใช้ครกตำเดี๋ยวไปตำโดนกระท้อนเละหมด นะครับใช้แบบนี้เลย ชิมหน่อย กรอบหอมแล้วครับไม่ต้องให้เหลืองไปกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนพริกก็ตามใจชอบเลยครับถ้าเป็นพริกจินดาใหญ่ๆอย่างนี้2 เม็ดก็พอแต่พริกอย่างนี้ผม5 6 7 8 9นี่กระเทียม เดี๋ยวผมล้างถั่วกับมะเขือเทศผมก่อน ผมใส่แค่นี้อันนี้ไว้เคียง2ลูกแบบนี้ อันใหญ่หน่อยก็ผ่า6ครับ เพราะอยากจะให้เขาผสมรวมกันอยู่ในครกเดียวกันแต่ว่าเราต้องตำ พริกกระเทียมไม่ต้องถึงกับละเอียดมากนะครับแล้วเราก็ใส่นี่จริงๆถั่วต้องใส่ก่อนหน่อยมะเขือทีหลังผมอยากจะบุบถั่วก่อนโอเค เอาละ ถั่วระบุบเรียบร้อยผมก็จะใส่มะเขือลงไป เสร็จแล้วผมมีน้ำตาลปี๊บน้ำปลาครับ แล้วก็มะนาว น้ำปลานี่ครับ น้ำมะนาว ก็ควรจะเป็น1ช้อนกับอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราจะใส่น้ำปลาให้น้อยกว่าน้ำมะนาวนิดหน่อย แล้วก็ใช้น้ำตาลปี๊บซึ่งน้ำตาลปี๊บค่อนข้างจะเยอะนิดนึงถ้าพูดถึงว่า10 12 20อย่างเงี้ยนะครับจะได้เป็นน้ำส้มตำกัน10ก็คือน้ำปลาครับ12คือน้ำมะนาว20คือน้ำตาลปี๊บอันนี้จะพูดถึงเป็นกรัมนะครับ ผมละเลงไว้ อันนี้ไม่ต้องตำแล้วครับใช้คลึงอย่างนี้แล้วก็จะชิมรสดูก่อน ชิมตามที่เราชอบเลยนะครับ หัวใจของเราอยู่นี่ครับ แล้วก็สับกระท้อนเลย เขาลงไปอย่างนี้ ก็หั่นบางหั่นหนาตามชอบที่เราบอกว่ากัดแล้วถ้าหนาก็จะกรุบๆหน่อยบางก็จะนุ่มเร็วหน่อย อย่างนี้เลยครับ ใช้แบบทั้งสองแบบ แล้วก็นะครับปาดบางนี้ก็ได้ถ้าชอบ เม็ดใส่ลงไปได้เลยนะครับอยากจะได้เนื้อเม็ดด้วยเห็นไหมครับติดลงไปเลย นี่ ครบสูตร เครื่องส้มตำเรา จบอยู่บนครกเราเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ เชื่อว่ามันต้องสุดยอดเพราะว่าเราชิมน้ำเขาแล้ว แล้วจากนั้นเสร็จแล้วเราเพียงแค่เอากระท้อนที่มีรสชาติกลมกล่อมใส่ลงไปโอ้ นี่ท่านผู้ชมครับ จริงๆแล้วถ้าใช้ครกเนี่ยน่าจะเป็นครกของครกหินจะดีกว่าครกส้มตำนะครับไม่ใช่หินแบบนี้นะครับเป็นครกสากไม้อันนี้ ใส่เพิ่มลงไปเพื่อที่จะแนมสวยงามผมใส่ถั่วแต่ท่านผู้ชมอยากจะได้ถั่วที่ถูกบุบลงไปในส้มตำก็ใส่ได้นะครับใส่ถั่วแล้วผมก็จะมีกุ้งแห้งครับท่านผู้ชมครับโรยหน้าแบบนี้ เดี๋ยวเราเค้ารวมกันแล้วชิมท่านผู้ชมครับจะได้เป็นส้มตำกระท้อนที่แบบสุดยอดทีเดียวสำหรับวันแม่แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวชิมกันครับ มีทั้งถั่วมีทั้งกุ้งแห้งครับ ท่านผู้ชมครับเรียกว่ารสชาตินี่ถึงใจแต่ว่าเผ็ดเนี่ยน้อยหน่อยพอมองสีไปแล้วเหมือนกับจะเป็นรสที่แบบเผ็ดหนักไม่ใช่นะครับเพราะว่ามีมะเขือเทศด้วยมีกุ้งแห้งด้วยที่มาทำให้สีดูรู้สึกเข้มข้นขึ้นหรือแดงมากขึ้นเมนูส้มตำกระท้อนเนี่ยจะเรียกว่าเวลาไปเสิร์ฟในวันแม่แล้วเนี่ยเป็นเมนูที่เบาๆสุขภาพอย่างเงี้ยระหว่างมื้อนี่สบายเลยมื้อกลางวันทานเสร็จแล้วสัก 2:30 3 โมงเนี่ยโอ้โหส้มตำกระท้อนนี่ อร่อยแน่ๆครับสำหรับเดือนแห่งวันแม่แบบนี้แนะนำนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะเพิ่มให้มีสุขภาพมากขึ้น มีโปรตีนเข้ามาเกี่ยวข้องให้มากขึ้นก็เป็นปลาทอดสักชิ้นหนึ่งแล้วเสิร์ฟคู่กับส้มตำกระท้อนราดไว้ข้างบนนะโอ้โหนี่ก็เยี่ยมอีกครับสำหรับเมนูที่เป็นสุขภาพอันนั้นยาวไปมื้อเย็นได้เลยถ้ามีปลาทอดอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเมนูสำหรับวันแม่แบบนี้นะครับที่ในห้องครัวกันครับแต่ตอนนี้เราไปเอาใจคนชอบเส้นครับกับช่วงกิเลนคู่ชวนชิมครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอ้อมเช่นเคยนะคะ ในช่วงของกิเลนคู่ชวนชิมค่ะโอ้โหคุณผู้ชม ต้อนรับเดือนวันแม่เดือนสิงหาคมแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็จะพาคุณผู้ชมมาทานร้านอาหารที่สามารถจะแนะนำคุณแม่มาด้วยกันได้ และตอนนี้อ้อมก็อยู่ซอยรามคำแหง 164 ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูสูตรโบราณ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ เอาเป็นเส้นเล็กต้มยำโบราณชามหนึ่งค่ะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ เริ่มจากการนำเส้นเล็กมาผ่านน้ำเล็กน้อย แล้วนำมาลวกพร้อมกับถั่วงอก จากนั้นนะคะ ปรุงรสต้มยำตามสูตรโบราณ พร้อมกับใส่หมูสับ เติมน้ำซุปหอมๆลงไปในชาม โรยกระเทียมเจียวผักชี เพิ่มหมูหมักตับไส้ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือกากหมูและไข่ต้มค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เริ่มด้วยน้ำซุปค่ะ น้ำซุปต้มยำเข้มข้นมาก มาชิมเส้นกันบ้างนะคะ เส้นเล็กของเขาเหนียวนุ่ม แสดงว่าใช้เส้นเล็กที่ได้คุณภาพจริงๆค่ะ มาด้วยไข่มะตูมบ้าง รสชาติสุดยอดค่ะ กากหมูกันบ้าง กากหมูอร่อยจริงๆค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูนะคะ ที่อ้อมถูกใจมากๆอีกหนึ่งร้านนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านใจดีมากๆนะคะ ทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์ตรากิเลนคู่มอบให้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ้อมในช่วงของกิเลนคู่ชวนชิมกันแล้วเสาร์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา